ช่อง LongChillPark สวัสดีครับ ช่อง LongChillPark ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปนั่งดื่มที่ร้านคาเฟ่ชื่อว่า The Old School เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ หน้าร้านจะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งตัวร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตครับ เขาเป็นร้านคาเฟ่มีมีทั้งแอร์ภายในแล้วก็นั่งชิลภายนอกครับ ซึ่งหน้าร้านก็จะเป็นอย่างที่เห็น ซึ่งเราสามารถ search Google The Old School เท่านี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ เลยเซ็นทรัลเวสเกตเลยตลาดบางใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย สามารถชิดซ้ายมา แล้วก็ทางร้านเนี่ยสามารถเข้าไปจอดด้านในได้ครับ ร้านอยู่ตรงนี้ นี่เลยที่ร้านอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถเข้าไปจอดชิดซ้ายเข้าไปจอดตรงป้ายนี้ได้ครับ ข้างใน ด้านในเลย นี่มีที่จอดรถอยู่พอสมควรครับ นั่งได้ทั้งวัน พาไปชมด้านในกันครับ เลยบรรยากาศด้านในครับ อันนี้คือเราจอดรถข้างหลังปุ๊บแล้วเราเดินมาจากประตูหลังของร้านครับ ข้างในบรรยากาศชิลมากเลย เป็นประมาณนี้ มีน้ำตกเล็กๆเบาๆสวนหย่อมมานั่งเบาๆครับ เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งอาหารด้านในครับ ซึ่งผมเนี่ยไปสั่งโกโก้ครับ นี่เลยโกโก้ที่ร้านเป็นแบบนี้เลยครับ มีเขาเรียกบราวนี่ประมาณ สี่ห้า ก้อนใส่ลงมาด้วยเข้มข้นมากครับ อร่อยมากเลย แล้วก็ทางร้านก็มีเค้กทานเล่นได้ครับ นี่แล้วก็มีรางวัลเยอะแยะมากเลย อยู่ใกล้ๆก็สามารถมานั่งเล่นนั่งดื่มน้ำกับเพื่อนได้ครับ นั่งได้ทั้งวันเลย แถมเขามี ไวไฟ ให้ด้วยครับ นี่ อันนี้เป็นซุ้มภาพบรรยากาศเล็กๆครับ ด้านในประมาณนี้ พอเรานั่งทั้งวันเสร็จ ผมก็ได้มีโอกาสไป เอ่อ กินผัดไทยร้านเพื่อนครับ สามารถ search Google ได้เหมือนกันครับ ยังต้อง search ชื่อขวัญใจไข่สดส่งปลีกครับ นี่เลยชื่อนี้ อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกตเหมือนกัน เพียงแต่ เอ่อ ถ้าเรา ถ้าเรามาจะมาร้านนี้เลยเนี่ย ร้านผัดไทยครับ เพื่อนขายผัดไทย แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าใน Google ยังคงเป็นขวัญใจไข่สด ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ว่าเห็นเพื่อนบอกว่ากำลังปรับ ปรับเปลี่ยนแจ้งรายงานไปแล้วครับ แล้วก็ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ประมาณ สิบโมงครึ่ง ปิด สามทุ่ม ซึ่งถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไปแวะไปชิมหรือสั่งก็ได้ครับ เพราะว่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวจะเปิดบรรยากาศหน้าร้านให้ดูนะครับ นี่ครับ ผัดไทยหอยทอดครับ สามารถติดต่อได้ตามด้านบนนี้เลย แล้วก็นี่ครับ น่ากินมาก หอยทอด ผมได้ไปสั่งหอยทอด เอ่อ แล้วก็ผัดไทยไปกับเพื่อนสองคน สั่งผัดไทย เอ่อ ผัดไทยทะเล แล้วก็ผัดไทยกุ้งสดครับ แนะนำมาก นี่ นี่เลย เพื่อนผมผัดเองเลยครับ โห ขนาดอัดอยู่เห็นนี่ก็ยังหิวแล้ว <laughs> ไม่น่าเลย โอ้โห ดูดูกุ้งสดกับทะเล ใช่ แม่ค้าบอกผัดแยก แต่ในที่เห็นก็คือผัดรวมนะ <laughs> แค่มันอยู่ใน แค่มันแยกอยู่ในกระทะเดียวกันแค่นั้น เขาถือว่าผัดแยกครับ โอเค ประมาณนี้ หอยทอดก็เป็นประมาณนี้ นี่ อยากบอกว่าอร่อยมาก ตอนแรกคิดกับเพื่อนว่าสองคนกินสามจานจะหมดไหม ก็คือหมดเกลี้ยงครับ ไม่เหลือ นี่ผัดไทยครับ นี่ผัดไทย โอ้ เห็นปุ๊บท้องร้องแล้วครับ ไม่น่าเลย ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถตามได้เลยครับ ตาม Google นี้เลย โทรเบอร์นี้ได้ครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Google ยังคงเป็นขวัญใจไข่สดปีกส่งครับ ก็สามารถตามไปได้นะครับ แล้วก็หรือใครอยากกินผัดไทยหอยทอด ใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ย ก็สามารถขับมาได้ครับ ห่างจากเวสเกตประมาณ ห้า นาที ซึ่งถ้าเอาเซ็นทรัลเวสเกตตั้ง ก็จะห่างประมาณ สิบ นาทีเองครับ หรือเราสามารถอ้อมจากด้านหลัง ตรงนี้ ถ้าไป The Old School ก่อนนั่งเล่นนั่งชิลทั้งวัน แล้วก็ขับขึ้นมาเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางนี้ครับ เขามันจะไปเลาะอยู่หลังหมู่บ้านครับ ก็ผ่านหลายหมู่บ้านนิดหน่อย แต่ว่าไม่นานครับ ไวกว่ามานั่งกลับรถข้างหน้า ประมาณ สิบ นาทีก็ถึงร้านครับ นั่งกินสบายๆครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับ ผัดไทยหอยทอดอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเลย ผมสองคนไม่ต้องปรุง ไม่ได้กิน ไม่ต้องปรุงเลยครับ กินแบบนั้น เสร็จแล้วก็อิ่มหนำ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนตราปือกันทั้งสองคน ขับรถขับ โอเค ประมาณนี้เลย ก็สามารถแวะไปได้ทั้งสองที่นะครับ ทั้ง The Old School แล้วก็ขวัญใจ อะไรนะ ขวัญใจไข่สดส่งปีก ซึ่งเป็นร้านหอยทอด และผัดไทยครับ ตามกันไปได้นะครับ โอเค ช่อง LongChillPark วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ พาไปนั่งชิล อย่าลืมไปชิลกันนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน บาย